กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าสรุปผลการปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมาค่ะ โดยในเดือนพฤษภาคมเกิดเหตุการณ์ทั้งสิ้น สิบเจ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คนและบาดเจ็บ สามสิบสอง คนพันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เปิดเผยถึงการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สรุปภาพรวมสถานการณ์เกิดเหตุการณ์รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด ครั้ง แยกเป็นคดีความมั่นคง เก้า ครั้ง ก่ออาชญากรรม สาม ครั้ง อยู่ระหว่างตรวจสอบ ห้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน บาดเจ็บ สามสิบสอง คน โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงสร้างสถานการณ์ความรุนแรงด้วยการลอบยิง เหตุก่อกวนในเขตเทศบาลนครยะลาหลายจุด ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะที่กลุ่มแนวร่วมยังคงเคลื่อนไหวบิดเบือนข้อเท็จจริง ชี้นำทางความคิดในประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน และความไม่เป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรม เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือในระบบอำนาจรัฐ พร้อมเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายพิเศษ และติดตามจับกุมปะทะผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิตหนึ่งคน ควบคุมตัว เจ็ด คน ตรวจยึดอาวุธปืน สาม กระบอก พร้อมเครื่องกระสุนจำนวนมากส่วนเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงนายอับดุลรอฮีมดือเระ ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านแบรอจังหวัดปัตตานี และผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตพร้อมกันสองคน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แต่แม่ทัพภาคที่สี่สั่งการให้สร้างความเข้าใจกับเครือญาติ และให้เร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐาน ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยครูในช่วงเปิดการศึกษา ได้จัดตั้งกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยครูทุกจังหวัดเป็นเวลา เจ็ด วันโดยมีกำลังภาคประชาชนร่วมดูแลความปลอดภัย เฉลี่ยวันละ สองหมื่นหกพัน คน